มาวิเคราะห์เจาะลึกผังบ้านกันนะครับ วันนี้เราใช้ฮวงจุ้ยชัยภูมิมาเล่นๆกันฮะโอเค ไปดูจุดอื่นๆกันนะครับ มีอะไรบ้างห้องนอน Master Bedroom นะครับ เป็นไง ตรงกับห้องน้ำอีกแล้วนะครับ อันนี้แก้ไม่ยากหรอกหาฉากกั้นนะครับ1อันจบไม่ต้องกั้นสุดปลายเตียงก็ได้นะครับ แต่ว่ากั้นให้บังประตูห้องน้ำก็ช่วยได้แล้ว อะไรอีกครับโอ้บ้านนี้ผิดเยอะนะเนี่ย ประตูตรงเตียงเลยเต็มๆนะครับ เปิดประตูเข้าไปเจอเตียงเลย แก้ไงดีครับบ้านหลังนี้ก็ไม่ยากครับหาเฟอร์นิเจอร์มาบังสักอันหนึ่งนะ ตู้ก็ได้ตู้สวยๆ เพราะว่าพื้นที่ปลายเตียงมันเยอะไปอยู่แล้วนะครับ พื้นที่ปลายเตียงเป็นไงค่อนข้างใหญ่เนาะเยอะใหญ่นะครับหยางไปหน่อยนะหยางเกินไป พื้นที่ปลายเตียงเนี่ยถ้าเขาว่ากันว่าถ้าเกิดว่าเรามีพื้นที่ปลายเตียงเหลือเท่ากับขนาดของเตียงนะครับ เช่นเตียงขนาดนี้แล้วนะครับเตียงคือยาวเท่านี้นะแล้วเรามีพื้นที่เกินขนาด1เตียงอย่างเงี้ยถือว่าใหญ่เกินไป ต้องมี Sofa bed ต้องมีอะไรบังนะครับ ต้องมีเฟอร์นิเจอร์ มีโต๊ะมีอะไรก็ได้ มีไปวางเพื่อให้แคบลงนะครับ เพราะว่ามันกลายเป็นว่าเวลาเรานอนเนี่ยพลังงานมันไหลออกเยอะเกินไปกักเก็บไม่ได้นะครับ ห้องนอนที่ใหญ่เกินไปไม่ดีนะครับ จะเกิดความฟุ้งซ่าน เพราะห้องนอนที่ดีควรจะหยินมากกว่าหยางนั่นเองเนาะพอพื้นที่หยางมันเยอะเกินมันจะเป็นแบบนั้น ฟุ้งซ่านหลับไม่สนิทนะครับ จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ